โอ้เด็ดเลย
สวัสดีค่ะต้องไม่เวียงเราก่อนเด้อ วันนี้เวียงสิแกง แกงมะเขือพวง <laughs> ใส่หมู ก็สิแกงใส่ฟักฟัก มาหั่นลงแล้วฟักพ่อออกมาจะหน้า เน่าเบิดสองหน่วย มีหยังจอมันมันแม่งมันเน่าเลยบ่ได้เลยไป เก็บมะเขือพวงมาบัดนี้ แกง อย่ามาหลายมันกินบ่ทันมันแห้ง กินไม่ทันให้ไปเอาใบมะกรูด อย่าเอามาเยอะมันกินไม่ทัน มันแห้ง ก็ไม่ทิ้งหรอกแต่ว่า
เยอะแค่หาเดียวนี่พอบอพอบอ
เออ เออ
ไม่เนี่ยเผาก็เห็นไหมนี่แดดเผาแห้งเหี่ยวหมดเหมือนกัน
กินเป็นปีก็ไม่หมด
นี่ไม่เห็นแล้วนี่หมดแดดเผา แห้งเหี่ยวหมดเหมือนเหมือนกันนี่เอานี่ จากนั้นก็เด็ดเท่าที่ ใช้แล้วก็เอา อะไรไปไว้ได้ไปถึง
ก็ใบแก่ๆมันใบอ่อนไม่เอา
ไม่ไม่ ไม่ต้องเด็ดเออเอาไปแล้วก็เอาไปห้อยไว้อะไรก็ได้ไงพูดถึง ทำงานพวกแต่ใครไปพูดอะไร เมื่อถึงถึงหน้านี่มันนี้ เก็บไว้ได้แบบเอาเอาเอาแค่ความหอมมันไม่ใช่แล้วนี่ใช่ไหม
อืม
ความหอมความอะไรมันใช่ อันนี้วันน้ำกินเล่นนะ
อืม
ไม่ไม่กินมันเลย ไม่แข็งก็จะบอก
ไม่มีก็ตักใส่
ได้เลย ที่ตรงไหนจี
เอาอันนี้ไปใส่โต๊ะไปเถอะ หมูย่างเมื่อคืนแล้วเอามาอุ่นเอามาทอด
บอก อืม เนี่ย
แจ้งสว่างสีในตา แจ้งสว่างสีลันดอน อันนั้นมันคือตอนเช้า ผู้สาวนี่เมื่อนอนผู้บ่าวซ้อนเมื่อน้ำคน ผู้บ่าวซ้อน เมื่อนำคน ก็ลำเพิ่นสมัยเก่า ตีดงดง เต้นขาดีดดงดง นี่สิ มีแต่มันที่หั่นไว้ให้ลูกน้อง หั่นไว้ให้ แอล เอ แอล เอ กับ เขมรลาว สับจักหน่อยกัน ก็สับอะไรก็คนกินก็ คนกินก็หมู ก็กินข้าว เฮ็ดให้มาก็ได้ สับ จักหน่อย ปล่อยกล้องทิ้งไว้กี่นาทีแล้ว ไปหา พริกแกง พริกแกง พริกแกงแม่เวียงปั่นเอง ทำเอง เปิดไฟก่อน จะไม่ล้าง เวลาจะกินค่อยล้าง ใส่ตู้เย็นไว้เวลาจะกินค่อยล้าง ไม่งั้นมันเน่า จะไปแก่ๆนะ